ทุกคน วันนี้ เราพักที่แม่กำปองนะครับ ชื่อห้องพักอะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยออกไปดู มาถึง ทุ่มนะครับมืดพอดีฝนตกหนักมากนะครับนี่บรรยากาศยามเช้าครับมาถึงเมื่อวาน แมลงตาวา เดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศยามสายๆ เปิดประตูหน่อยดู โอ้แม่บ้านมาพอดีครับโอ้มีอาหารเช้าของเรา ไปเลยครับผม เออ เป็นข้าวต้ม อาหารเช้าเป็นข้าวต้มครับนี่มีร้านกาแฟครับผม ร้านกาแฟ ท่านจะลงไป ข้างล่างนู่นก็จะเป็น ตลาดแม่กำปองที่เขาไปแอวกัน <coughs> อันนี้ชื่อแม่กำปองณบ้านหลงเขา นะครับเบอร์เบอร์โทรก็ตามนั้นเลย เจ้าของบ้านก็ใจดีครับ เจ้าของบ้านใจดีดี นี่ บรรยากาศดีครับ อ่า เราจะทานข้าวบ้าน อืมคุ้มน้ำห้วยรถจอดตรงในบ้านนะครับรถจอดในบ้าน เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูกันฝนโปรย โอ้โห รถคันคันเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่าครับ กินข้าวดีกว่า เอาในบ้านเอาข้าวมาส่ง กินข้าวกินข้าว กินข้าวเดี๋ยวออกเดินทางต่อ มีอะไรกัน โอ้กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว นี่ดูซะก่อนเป็นข้าวต้ม ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับทั้งชุดเนี่ยเพราะว่าคนละห้าสิบบาท ไข่สามฟอง โอ้กินข้าวท่ามกลาง บรรยากาศดี โอ้ มาเป็นการ มาชาร์จแบตอย่างดีเลยครับวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจมานะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากเมื่อวานเชียงใหม่ออกเชียงใหม่มา หกโมงเย็นหกโมงกว่าๆแล้วนะครับ กะว่าจะกลับบ้านไม่ทันก็เลยแวะนอนที่นี่นะครับ ไปดูตรงนี้อีกรอบผมชอบมาก มีเยอะมากนะครับโฮมสเตย์ที่พักของ แม่กำปองครับเจ้าของก็ใจดี นี่เห็นไหม ห้องน้ำก็สะอาดนะครับน้ำก็ไหลแรงมีน้ำอุ่นด้วย อ่า ใครมีโอกาสมาก็ช่วงนี้ก็กำลังดีครับเพราะว่า คนไม่ค่อยเยอะไม่พลุกพล่านนะครับถ้าช่วงหน้าหนาวหรือปลายฝนต้นหนาวคนก็อาจจะเยอะกว่านี้หรือแล้วก็ห้องพักก็อาจจะเต็มนะครับถ้าไม่ได้จองก่อน กินข้าวดีกว่า ไป ชิมกาแฟอิงดาแป๊บ เนาะ โอ้ฝนอ้อยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินกาแฟบนปูนหน่อย ปูน ระเบียงวิว โอ้ยลื่นมากกินได้ไหมเนี่ย ได้ครับได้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  นี่จอดนี่เลย แป๊บหนึ่ง ลง ทุกการทุกคน หมอกลงมากเลยทุกคนแม่กำปองนะทุกคน โอ้ยเป้าหมายต่อไปเราจะไปแวะที่บ้านต้นไม้ ไปจิบอะไรกินอะไรอุ่นๆรองท้องก่อนออกเดินทางกลับเชียงราย ตรงนี้ลื่นมากๆเลยนะจ๊ะ โอ้โห รถไม่ดีไม่แนะนำไม่ขึ้นนะวันก่อนก็มีคนเอารถเก๋งไปตกเหวตายเมื่อกี้แม่บ้านบอกผมหูตาย ตายสองศพ กวางแล้ว บนปุนะที่เขาจะไปอ่ะ โอ้บรรยากาศดีครับ ดีครับดีครับ ตามประวัติแล้วเขาตั้งหมู่บ้านแม่กำปองมานานแล้วนะครับ เป็นร้อยปีแล้วว่างั้นเถอะแรกๆก็เป็นเขามาปลูกเมี่ยงกันครับ ที่นี่นะเขามาปลูกเมี่ยงกัน แล้วก็มีการอพยพ เอ่อ ของชาวบ้านชุมชนดอยสะเก็ดเข้ามาอยู่นะครับปลูกเมี่ยงปลูก อะไรการทำการเกษตรนะครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองมีนักศึกษาบางส่วน แอบมาหลบซ่อนที่นี่เลยทำให้เป็นพื้นที่สีชมพู แล้วก็อยู่ร่วมกับชาวบ้านในการทำเมี่ยงทำอะไรนะครับนี่ครับเป็นวัดนะครับตรงนี้จะเป็นวัด แล้วก็มีโครงการหลวงเกิดขึ้นต่างๆเพราะว่าด้วยความที่มีความอุดมสมบูรณ์เยอะนะครับ ก็ทำให้แม่กำปองเป็น พัฒนาตัวเองเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ จนปีสองหกก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาทยอยเข้ามานะครับจนถึงปัจจุบันเราถึงได้รู้จักแม่กำปองไงเล่า นี่ไงบ้านแม่กำปอง โอ้โหฟินมากเลยครับวันนี้ฝนปรอยปรอย ฝนไปปรอยปรอยปรอยเนี่ยตรงนี้จะเป็น ชุมชนที่ทุกคนจะมาแลนด์มาร์คที่จะมาถ่ายรูป อ่านะครับเนี่ย น้อยกลอยใจ ตัวแม่นิ่ม ถ่ายรูปไหม ต้องช้าๆหน่อยนะครับชุมชน เราก็ขับช้าๆนะ ปล่อยเกียร์หนึ่งก็ไหลไปเลย กินไหมไข่ปาล์ม หมอกลง มีทั้งหมอกมีทั้งฝนครับวันนี้ เจ้าหมาเจ้าหมา ไป บ้านต้นไม้หนึ่งร้อยเมตรเห็นไหม บ้านต้นไม้ เออเราเรื่องมาตรงนี้ นี่ที่จอดในป่าช้าที่ผมบอก มันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยลื่น ลงก่อน มันลื่นนะ เอาไว้สาปอเชียงเนียงเจ้าที่เจ้าทางลูกจอดรถกำนื้อสุมาก็ระวะ เราเป็นสัปเหร่อเราต้องรู้สัมมาคารวะครับมาป่าช้าก็ จะมีเจ้าที่อยู่ เราจอดดีๆก่อน นะ นี่ดีกว่า มันลื่นครับมันลื่นมันอันตราย นี่ เลย อ๋อ ถึงแล้วครับบ้านต้นไม้อันนี้ตั๋วขึ้น คนละ
ห้าสิบ
สามารถเอาไปแลกกาแฟ เครื่องดื่มข้างบนได้นะครับบ้านต้นไม้เราถึงแล้วผมมาครั้งที่สองแล้ว นี่ครับ ห้าสิบบาทสามารถเอาไปแลกเครื่องดื่มข้างบนได้ครับ ครับ โอ้ค่อยๆเดินครับมันลื่นนะครับ มันลื่น ลื่นมากๆเลยครับทุกคน เหนื่อยด้วย มาจากแม่กำปองก็มาจอดที่นี่ครับหรือขึ้นจาก เชียงใหม่ขึ้นมาเนาะปื๊ดก็แวะนี่ ทางนี้ครับทางนี้ครับอันนั้นเขาเขาไว้ส่งของครับ เนอะ เห็นไหม เดี๋ยวถอดหมวกกันน็อกก่อน หายใจไม่สะดวก กินไก่มาถึงแล้วกินไก่เห็นไหมโอ้โห หมอกจ้ามาแล้ว โอ้ยถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้เรามาครั้งที่สองแล้วนะครับ กินอะไรดี
ได้เลยค่ะ
อ่ามีน้ำกันน้ำอารมณ์ดีด้วย ในห้องก็จะขับรถลำบากเลย อะไรดีนะ เอาโกโก้ครับ
โกโก้เย็นนะคะ
อ่าอุ่นก็ได้ครับบรรยากาศ นี่ นี่ ชิวๆเลย อ๋อเดี๋ยวกลับแล้วครับ ครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เชียงรายครับ นี่ดูวิวซะก่อน สวยไหมทุกคน โอ้ บ้านต้นไม้แม่กำปอง ว้าว เออ เออ
มาแม่กำปองวันแห้ง
เออ ข้างล่างนู้นจะเป็น หมู่บ้านครับ ก็เป็นศูนย์ ศูนย์อะไรนะศูนย์จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงข้างล่าง ครับวิวสวยไหมครับ นี่ผู้โดยสารของเรากำลังคัดรูป ถ่ายไปหลายช็อตมาก คัดรูป ไป เดี๋ยวเดินไปอ้อมทางนู้นแล้วก็ลงไปเลย เอ๊ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากๆเลย โอ้มีการแบบ เสียงวูบวาบนิดหน่อยเดินมาเลยครับ มองไกลครับไม่ต้องมองข้างล่าง วิวหลักล้านโอ้ บ้านต้นไม้แม่กำปองครับก่อนถึงแม่กำปองขึ้นโครงการหลวงมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือครับตรงป่าช้าครับ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเดินต่อ เอาให้รอบเลย รอบ ระวังนะจ๊ะ มันลื่นนะ ระวัง ระวังของหล่น นี่รถขึ้นมาจากแม่กำปอง ข้างล่าง ข้างล่าง ครับถ้าขึ้นมาจากข้างล่างก็ ตรงโค้งนี้ก็ขึ้นแม่กำปองแล้วก็มาจอดตรงป่าช้านี่ครับป่าช้าข้างล่าง นี่สวยนะดูสักก่อน แค่นี้ก่อน ฝนปรอยปรอย บ้านต้นไม้แม่กำปอง อู้อากาศเย็นสบาย เปิดไฟหน้ามองกระจกโค้ง